เป็นร้อยเหรอเมื่อกี้แต่ว่ากล้องนี้นะกล้องอื่นไม่เกี่ยว
เห็นไหมอ๋อเห็นผู้ร่วมชะตากรรม
ฮัลโหลเราจะไปต่อแล้วนะจ๊ะ
ไหนอ่ะ
ทำอะไรอ่ะ
ถ่ายยัง
ตายเนี่ย
วิดีโอเหรอ
เออ
ไปต่อแล้วนะ
ไปแม่กำปอง
เออเอออ่ะหมวย
กำลังจะเดินทางไปแม่กำปองค่ะ
เอาเลยจ้ะ
สถานีต่อไปแม่กำปอง
ลมหนาวแล้วเนี่ยดูมืออุ้ยซิดอ่ะ
ไม่มีเอ็กโคเหรอ
ปอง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 
แม่กำกำกำปองปอง
สถานีต่ออนุนานาขั้นบันไดของเนาะ
สวยเนาะ
เนี่ยข้าวโพดมัน
บรรยายล่ะ
พี่พูดตะ
นี่นะเป็นที่เป็นหุบเขา
อ๋อเหรอเขารู้ป่ะ
ค่ะ รู้ไหมคะว่าเป็นหุบเขาอ่ะเนี่ยค่ะ
นี่ไร่อะไรอ่ะนี่
ไม่
ไร่หม่อนไหมอ่ะ
รู้เลยว่าเป็นไอ้นั่นเป็น
หม่อน
ฟักทอง
นี่ข้าวโพด
อันนี้ข้าวโพด
หมดเลยต้นไม้ใหญ่ๆ มีแต่ต้นกระเปียกกระเปียก
ต้นไม้ใหญ่ๆกลายเป็นโดมหมดแล้ว
แปลกเพราะว่าไม่มีผักผัดแบบผักอย่างอื่นนะ มีแต่ผัก
ข้าวโพด
เชียงดาว
ม่อนม่อนแจก
อันนี้เราเลี้ยวไหนแล้วคะ
เราเลี้ยวขวาไหมอ่ะ
เลี้ยวซ้าย
อ๋อเลี้ยวซ้ายก่อนใช่เลี้ยวออกไปก่อนเลี้ยวซ้ายก่อน
ไปซื้อไวน์ไหม
ไวน์สตรอเบอรี่
ใครกินอ่ะ
ไม่รู้นี่
พี่อุ๋ยจะกินหน่อยไวน์
ไม่เผื่อว่าซื้อไปฝาก
ไม่ซื้อเผื่อไปก็ดี
ไม่เผื่อใครเอ้ยไม่ใช่
โอ้ยดูตาทำไมเราไม่ได้กินแบบนี้
นี่ผักสลัดนี่ผักสลัด
นี่ผักสลัด
มันผักกาดขาวเอ้ยผักกาดหอมนี่นั่นแหละผักกาดหอมแล้วนะ
เราแวะไปถ่ายตรงนี้ได้ไหม
นะเราลงไปถ่ายได้ไหมเนี่ย อาหารร้านอาหารเขา
ใช่แล้วค่ะ
ที่ว่าแบบว่า
แล้วทำไงเนี่ยสวนกันเนี่ย
ไหนสวน
เออเราหลบก่อนไหม
ให้เขามาตรงนี้ก่อน
เขาหลบแล้ว
เขาหลบแล้ว
น่ารักจัง
เขาต้องหลบสิเพราะเขาเป็นคนพื้นที่ คนลำพูนน่ารักนะป้าหมวย
ลำพูน
ดูอย่างว่าหมวยสิ
ดูอย่างป้าหมวยสิ
โอ้ยโอ้ยโคตรโคตร
ดูอย่างป้าหมวยสิ
โคตรโคตร
อะไรโคตรโคตรโคตรค่ะน่ารักโคตรโคตร
น่ารักโคตรโคตรนี่แบบชมชมด้วยความจริงใจหรือเปล่า
ดูน้ำเสียงนะเตือนค่ะ
โคตรจริงใจไหมอ่ะนะ
พี่หมวยฟังเสียงก่อนโคตร
โคตรโคตร
น่าปลื้มนะคนไทยน่าปลื้มจริงๆเลย
แหมคนสงขลาหาดใหญ่เนี่ย
หลายคนป้าหมวยหลายคน
ทำไมชิงหลายคนเหรอ
สงขลาหาดใหญ่นะโดนไปแถบแถบ
หลายคนล่ะ
โอ้ยก๋วยเหนียวเนี่ยเราก็ถ่ายแล้ว
นี่เราไปไหน
ไม่รู้เหมือนกัน
ตรงนี้ที่เราออกไปนะตรงนี้ไหม
ไม่ใช่
ไปมาเราลงที่ใหญ่ที่สุด
ไหนข้างล่างอ่ะ
ข้างล่างนู้น
ตั้ง GPS เลยเลย
เราผ่านมาแล้วลูก
หรือไม่ก็ถามน้องเขาจะออกข้างนอก
อยากไปถ่ายตรงที่มันมีป้าย
เติดต่อสอบถามเตือน
ป้ายม่อนเยอะ
นี่ติดต่อสอบถาม
ไปอีกน้องอุ๋ยน้องอุ๋ย